สวัสดีครับ ผมเบียร์นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงแนวทางในการประสบผลสำเร็จในชีวิตเนาะ ประสบผลสำเร็จในชีวิตของพี่เนี่ย พี่คิดว่าในการเข้ามารับราชการเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตพี่ละ สำหรับแนวทางที่น้องๆ ควรทราบนะครับ ควรรู้ก็ อย่างแรกเลยนะครับ ที่พ่อแม่น้องๆพูดตลอดว่า ตั้งใจเรียน อันนี้ใช้ได้จริงครับ ใช้ได้กับทุกอย่าง แม้กระทั่งการเป็นทูต เป็นครู เป็นหมอ เป็นนายร้อย เป็นอะไรเนี่ย เป็นวิศวะเนี่ย ใช้ได้หมดนะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ย คือตั้งใจเรียน ตั้งใจเรียนในที่นี้คือ ทำการบ้าน ทบทวนตำรา อ่านหนังสือ พี่เชื่อว่า มีคนส่วนน้อยแค่นั้นแหละครับ ปัจจุบันเนี่ยที่ทำกัน เพราะส่วนใหญ่ก็เย็นมาก็ไปเล่นเตะบอลอยู่กับเพื่อน กลางคืนมาก็ไปเที่ยวงานวัดไปนั่นไปนี่ คุยโทรศัพท์ เที่ยวร้านเหล้า อ่า อันนี้คือปัญหานะครับของข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง คือวินัยในตัวเองนะครับ วินัยในตัวเองของน้องคือ นี่แหละครับ การทำการบ้าน พี่เห็นมาเยอะนะครับ รวมถึงตัวพี่ด้วยในการลอกการบ้านเนี่ย ไอการลอกการบ้านเนี่ย ลอกดีก็มีผล ลอกไม่ดีก็มีผลนะครับ ลอกดีคือ ลอกและคิดตาม และทำความเข้าใจ อันนี้คือลอกดี แล้วลอกไม่ดี มีผลอย่างไร ลอกไม่ดีก็คือจดตามเข้าไป จดไปแบบ ทุกบรรทัดทุกหน้าให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะทันส่งเนี่ย อันนี้คือลอกไม่ดี ลอกไม่ดีในที่นี้ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการลอก นี่คือลอกไม่ดี ลอกเพื่อให้ทันส่ง แล้วก็วินัยในการทำปฏิบัติตัว ปฏิบัติตัวตื่นเช้าทำอะไรบ้าง ตอนเรียน ทำอะไรบ้าง เรียนพี่เชื่อว่าทุกคนครับ เป็นทุกคน ง่วง เหงา หาว อยากจะนอนตอนเรียนนะครับ โดยเฉพาะวิชาที่ไม่ชอบ พี่ก็เป็น ให้ทำไงก็มันง่วง วิชาบางวิชามันง่วง ก็ต้องนอน แต่นอนในที่นี้คือ นอนยังไง อ่า นอนยังไงก็คือ พี่เชื่อว่าพักประจำชั่วโมงอ่ะ จะมีแทบทุกโรงเรียนครับ ในเมื่อพักประจำชั่วโมงเนี่ย ก่อนที่อาจารย์จะเข้าเนี่ย น้องฟุบได้น้องฟุบไปเลยครับ หลับไปเลย นะ พอถึงวิชาที่จะเรียนเนี่ย น้องไปล้างหน้าก่อน ล้างหน้าแล้วเข้ามาเรียน อันนี้ก็จะช่วยได้นิดนึงเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้มากได้น้อย แต่ก็คือเราตั้งใจแล้ว เราทำแล้ว แล้วก็วินัยในตัวเองเนี่ยสำคัญ อบายมุข โดยเฉพาะวัยรุ่นเนี่ยตั้งแต่มสามขึ้นมาเนี่ยจะเป็นแรงจูงใจมาก สมัยพี่เนี่ยแต่งรถ กินเหล้า พี่นี่กินเหล้าแต่มสามนะครับ แต่งรถกินเหล้าเที่ยวกับเพื่อน เตะบอล อะไรของพี่ไปเรื่อยเปื่อยแหละ แต่พี่เคยสัญญากับแม่พี่ก็คือพี่จะไม่ดูดบุหรี่ ทุกวันนี้พี่ก็ยังไม่ดูดบุหรี่นะครับ เหล้าก็ เลิกมาได้ประมาณปีครึ่งแล้ว ก็อย่างว่าครับเงินเดือนมันน้อยเนาะ จะกินทุกวันก็ไม่มีตังค์กินก็เลยเลิกเลยครับ แล้วก็ วินัย ถ้าเรารักษาได้เนี่ย มันจะอยู่กับเราตลอด มันจะทำเป็น มันจะอยู่ในจิตสำนึกอ่ะ คืออันนี้ไม่ถูกต้อง อันนี้ไม่ทำ อันนี้ไม่เคยทำ ก็ไม่อยากทำ อันนี้ไม่ชอบ มันก็จะอยู่กับตัวเรา แล้วก็ข้อที่สาม ใฝ่เรียนใฝ่รู้ ใฝ่เรียนใฝ่รู้เนี่ย ก็จะคล้ายๆกับข้อหนึ่งเลยนะครับ ก็คือ ตั้งใจเรียนนั่นแหละ แต่นี่คือใฝ่เรียนใฝ่รู้ ตั้งใจเรียนเนี่ยคือ ครูอาจารย์เขาเอามาให้ เขามาสอน แต่ใฝ่เรียนใฝ่รู้เนี่ย คือ น้องอ่ะไปหาเอาเอง ไปค้นพบตัวเอง ไปค้นหาเอาเองด้วยตัวเอง ทำด้วยตัวเอง อันไหน อยากทำ ทดลองทำ อันนี้คือใฝ่เรียนใฝ่รู้ แต่ว่าทดลองทำเนี่ย ก็ใฝ่เรียนใฝ่รู้ในทางที่ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าผมใฝ่ที่จะไปเที่ยวเนี่ย ผมอยากรู้ว่าที่เที่ยวที่ไหนบ้าง อันนี้คือใฝ่รู้ในทางที่ไม่ดีนะครับ ใฝ่รู้ในที่นี้ก็อย่างตั้งเป้าอนาคตไว้ว่าอยากเป็นนักฟุตบอล น้องก็ไปดูเลยครับ YouTube เขาสอนนักฟุตบอลทำยังไงบ้าง ต้องเตรียมร่างกายเตรียมอะไรฝึกยังไง อันนี้น้องก็ได้มีทักษะในการเล่นฟุตบอลนะ แล้วก็ อย่างน้องอยากเป็นนายร้อย น้องก็ไปดูแนวทางว่า นายร้อยต้องทำตัวยังไง ต้องเรียนแบบไหน เน้นวิชาไหน ทำข้อสอบแบบไหน อ่า น้องอยากเป็นทูต น้องก็ต้องฝึกภาษาอังกฤษตั้งแต่ต้น เพราะว่าภาษาเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการทูตนะครับ หรือน้องอยากเป็นหมอ เป็นหมอนี่ข้อหนึ่งล้วนๆเลยนะครับ ก็คือตั้งใจเรียนนะครับ หมอนี่ฉลาดที่สุดแล้วนะครับ เงินเดือนก็เยอะนะครับ แนะนำอยู่ แล้วก็ อย่างที่สี่ ร่างกาย ร่างกายเนี่ยสำคัญก็ไม่สำคัญมากเท่าไหร่ แต่ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร่างกายดี สมองดีก็มีชัยนะครับ อย่างบางคนน่ะ ตั้งใจเรียนมาก ฝึกฝนตัวเองดีมากกับความรู้ทางสมอง แต่ร่างกายว่ายน้ำไม่เป็น วิ่งไม่ได้ ดึงข้อไม่ผ่าน ไปสอบนายร้อยสอบติดก็ยังไงก็ไม่ได้เป็นครับ แม้กระทั่งตอนนี้ก็มีไปรษณีย์นะครับ ที่เปิดสอบอยู่ที่รับเฉพาะนักเรียนนักศึกษาวิชาทหารนะ อันนั้นก็มีเทสร่างกายด้วยนะครับ ทุกอย่างใช้ร่างกาย แม้กระทั่ง อยากเป็นนักกีฬา ร่างกายไม่ดีแต่ทักษะดี มันจะเล่นได้แป๊บเดียวครับ เพราะฉะนั้นร่างกายก็สำคัญนะครับ ดูแลด้วย บางคน ก็เห็นใจนะครับที่แบบว่ามีความรู้ร่างกายดี แต่ สายตาบอดสี สายตาไม่ผ่าน สายตาสั้น บางคนก็สายตายาว อันนี้ก็อดเหมือนกันนะครับ เพราะบางอาชีพเนี่ยต้องใช้สายตานายร้อย หมอ พยาบาล ตำรวจทหารเนี่ยใช้สายตาหมดครับ ก็จะไปเป็นอย่างอื่นแทนได้เนาะ อย่าเพิ่งท้อ ก็จะเป็น วิศวะ เป็น เป็นทูต เป็นอะไร <coughs> ขออภัยครับ เป็นทูต เป็นวิศวะ เป็น อย่างอื่นอะ อย่างอื่นที่ใช้สมอง ใช้ความรู้อะ เป็นล่ามก็ได้ เออ อันนี้ก็ไปทางที่ทางนี้ได้เนาะ สำหรับ ร่างกายเสร็จก็ ต่อไปก็คือ พื้นฐาน พื้นฐานของความรู้ อันนี้จะเริ่มเจาะแล้วนะครับ พื้นฐานของความรู้คือ เราต้องเตรียมตัวแล้วว่าไอ้ทางที่เราจะไปเนี่ย มันเป็นยังไง อย่างเมื่อทุกอย่างสำเร็จสอบติด ไอ้สิ่งที่เล่ามาเนี่ย คือน้องทำได้แล้ว แล้วก็ น้องอยากเป็นหมอ น้องก็ต้องรู้ว่าหมอ เรียนยังไง ใช้ทุนแค่ไหน ใช้ ค่าเทอมเท่าไหร่ นายร้อยเขาฝึกยังไง เขาทำโทษแบบไหน เขาเรียนแบบไหน แล้วก็ในระบบมันเป็นยังไง น้องต้อง เลือกด้วยตัวเองนะครับ สำหรับพี่ก็ มีเรื่องแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปก็ถ้ามีอะไรสงสัยหรืออยากให้พี่พูดถึงเรื่องอะไร ถ้าพี่พูดได้พี่ก็จะพูดนะครับ เพราะว่ามันเป็นประโยชน์กับน้องๆ งานสมัยนี้หายากนะครับ อย่าติดเล่น อย่าคิดแต่ว่าจะเล่น เพราะว่าที่บ้านนะพ่อแม่เขารอน้องอยู่นะครับ พ่อแม่เขารอความสำเร็จของลูกทุกคนนะครับ ไม่ว่า จะมากจะน้อยเขาก็อยากเห็น เงินเดือนก้อนแรกอ่ะถ้าเป็นไปได้อ่ะก็เอาไปให้ท่านนะครับมันจะเป็นกำลังใจให้ท่านได้ ทำงานหรือว่าได้อยู่กับเราแบบมีความสุขต่อไป อย่างน้อยอ่ะถ้าท่านไม่เอาอ่ะก็ยังเป็นแบบว่า หนูให้พ่อให้แม่นะ หนูทำจากใจนะ อันนี้ก็ เป็นเรื่องที่ดีนะครับ พี่ก็ทำนะครับแต่ตอนนั้นเงินเดือนพี่น้อยมากพี่ให้ไป สามพัน เงินเดือนเดือนแรกของการเข้ามาเป็นนักเรียนจ่าเนาะ ให้ไปเลย แล้วที่เหลือก็ขอต่อ <laughs> ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ มันไม่พอหรอกเดือน สามพัน สำหรับนักเรียนจ่า ปล่อยแต่ละสัปดาห์เนี่ยก็ ใช้เงินในการเดินทางนะครับจากสัตหีบเข้ากรุงเทพเนี่ย สี่สัปดาห์ก็หมดแล้ว สามพัน ไม่ได้กินขนมเหมือนเพื่อนนะครับ เอาละครับใครที่ฟังจนจบแล้วก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับหรือว่ากดแชร์ให้ก็ได้หรือว่า ถ้าสิ่งไหนที่พี่พูดไปแล้ว มันไม่ถูกต้องก็ขออภัยด้วยนะครับก็ พี่ก็ยังไม่เก่งมากเนาะก็ยังอยู่ในช่วงหาข้อมูลเพื่อที่จะมาพูดกับน้องๆแต่เรื่องที่พี่พูดเนี่ย พี่ทำมาจริง และพี่ก็ประสบผลสำเร็จจริงพี่ถึงจะเอามาเล่าให้ฟังเนาะหรือว่าใครมี แนวทางหรือว่าต้นแบบที่ว่า อยู่ในใจน้องแล้วอ่ะน้องก็ตั้งใจว่า น้องอ่ะทำได้ น้องไปทางนี้ได้นั่นคือทางที่น้องคิดแล้วพี่ก็ยินดีด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ